มาถึงมาดามสุวันนี้นะคะ มาพร้อมกับความสะใจของแดนวรเวชค่ะ เกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องของแฟนสาววัยละอ่อนแพตตี้อังศุมาลินค่ะ
ถ้าพูดถึงหนุ่มแดนวรเวชแล้ว การันตีได้เลยว่าใครได้อยู่ใกล้เป็นต้องหลงรักแน่นอน เพราะนอกจากจะหล่อหน้าหม่ำแล้ว เขาก็ยังอารมณ์ดีดีอยู่ใกล้ๆแล้วสบายใจเป็นที่สุด เพราะปล่อยมุกได้ตลอดตลอด ไม่เว้นแม้แต่ตอนที่มาดามไปจ่อไมค์ถามถึงเรื่องแฟนสาวไซส์ S อย่างหนูแพตตี้จะไปเรียนเมืองนอกบ้างเนี่ยหนุ่มแดนจะ so sad อะเปล่าจ๊ะ
ถ้าเอาความรู้สึกผมนะ ผมว่าแพทไม่ได้ไปอะปีเนี้ย <laughs> เขามีงานอะผมว่าเขาไปไม่ได้หรอก <laughs> ถ้าน้องจะไปเรียนก็ดี แต่ว่าก็ไปไม่ได้ <laughs>
เออ ถ้าจะขำแฟนสาวสะใจขนาดเนี้ย ถ้ามาดามเป็นคุณน้องแพตตี้แล้วก็มาดามจะหยิกหนุ่มแดนให้เนื้อเขียวเชียว มันเกี่ยวค่ะ